เอาหน่อยนะเว้ยเอ้ยด้านหลังมันมันลงมาจากรถหน่อยได้ไหม
ตามไปตามไหนตามตาม
เขายังไม่ประกาศเลยทำไมมันต้องรอ cooldown หรือทำไมเขาไม่มันมันแบบ
ประกาศไปแล้วพี่ประกาศไปแล้ว
โอเค
ประกาศไปแล้วว่าสามารถตีได้แล้วพี่
มามามาพร้อมพร้อม
มากูมากูมากูกัน
ล็อกแพ้อยู่แล้ว
ไอตัวเปิดไอตัวเปิดไปด้านหน้าเลยนะตัวเปิดไปด้านหน้าเลยนะ ไปไปไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องเปิดเยอะเออ
มึงรอโฉบศพคนที่ตายหรือว่า
ไปไปเอาตรงกลางนะตรงกลางนะตรงกลางตรงกลาง ชนเลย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 
ตายมันตายเอาตัวมาตัวมา
มีคนมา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 
ตายสัตว์
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพเพื่อนมาศพเพื่อนมาหน่อยศพเพื่อนมาหน่อยมึงเอาศพดิ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเอาศพไปไว้พี่เอาศพไปไว้หน่อย
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนดิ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 
ไปกลาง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 
เล่นไปหลังบ้านดูให้
ไปกลางให้ได้ไปกลางให้ได้
เดี๋ยวดูหลังบ้านให้เล่นไปเล่นไปเล่นไป
กูแล้ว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 มึงไหวแล้ว
ไปกลางก่อนไปกลางก่อน
คืนนะคืนนะคืนนะ
ไอ้ตาย
คืนนะตอนนี้คืนนะคืนนะ
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ตัวจากอะไรสลับมึงอ่ะ
กูไปกูไป
เอาศพมาหน่อยพี่เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อย ฮัลโหลพี่พี่เปิ้ลย้ายศพมาหน่อยพี่เปิ้ล
มึงจะกดอะไรนักหนาล่ะมึงย้ายศพดิ
มาเล่นที่ศพมาเล่นที่ศพ กรรมการให้หมดเลย ดึงไปอีกดึงไปอีก
ดึงไปอีกดึงไปดึงถอยไปอีกดึงศพถอยมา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 
ปอจังวะ
มันหมดยุคมึงแล้วมันหยกหมดยุคมึงแล้ว
กลับมาบ้านกลับมาเร็ว
มันหมดมึงมึงแล้ว
ไอ้ควายที่ตัวกูนี่กระจอกไอ้ควายดึงมาดึงมาดึงมาเดี๋ยวมันไปชุบตรงนู้นดึงมาดึงมาเรื่อยๆดึงมาดึงมาฟังกูดึงมาอีกดึงมาอีก
ทำเฮียอะไรมึงไงปัญญาอ่อนหมดยุคมึงแล้ว
อย่าต้องมาอย่าต้องมาอย่าต้องมา
เฮ้ยมึงมึงเปลี่ยนมีดมาเล่นดิมึงเปลี่ยนมีดมาเล่น ฮัลโหล
สวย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 
อะไรอะไรอะไร
ทำเหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงกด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 ตาย
ย้ายศพย้ายศพฝั่งกูย้ายศพ ย้ายศพฝั่งกูย้ายศพย้ายศพย้ายศพ
เดี๋ยวกูปิดแล้วแล้วปิดตัวชูไม้เดี๋ยวแล้วปิดตัวชูไม้เดี๋ยวแล้วปิดตัวชูไม้
มึงชุบตัวฟรีทำควยเลยให้น้องชุบตัวฟรีทำควยเลยมึงให้น้องสว่างชุบทำเลยเฮ้ยทำเลยทำเลยเฮ้ยอีโก้อีโก้ไว้มีอีโก้ไว้สว่างให้อีโก้ไว้ควายดูนี่เชี่ยตั้มอยู่ควายฮัลโหลไอ้ทำไมน้องฮัลโหลมันมึงลำบากเพื่อสว่างให้เชี่ยตั้มไปควายมึงตัวลำบากเพื่อเลยเว้ยกูบอกเพื่อเลยว่ามึงไอ้เชี่ยตั้มทำไปก็แพ้พวกกูไอ้น้องไอ้ควายหมดยุคมึงไอ้เชี่ยตั้มฟังกูหมดยุคมึงไอ้น้องไอ้กระจอกไอ้น้องไอ้กระจอกไอ้กระจอกตั้ม
โอ้ โอ้กลัว โอ้โอ้ โอ้ แย่ว่ะ
ใช่ไหมที่เดิมเลยไหมพี่ตั้ม
ที่เดิมเลยพี่ว่าไม่เป็นไร
ที่เดิมเลยก็ได้นะจริงๆนะ
เหี้ยผมโดนเพื่อนตีไอสัตว์
กูเห็นมึงเมื่อกี้ตอนเปิดอ่ะเข้าซ้อนสองคนอ่ะมีคนหนึ่งโดนเพื่อนตีแล้วก็ตายอ่ะไม่รู้ใครวะ
กลางไฟก็ลอง
พี่ตั้มครับ สู้ๆครับเล่นไปยังไง พี่ก็แพ้แต่ ผมก็ติดตามพี่เสมอครับ
ไปได้ไหมมันไม่เกิดหรอกกลางไฟอ่ะ
ไม่เป็นไร รอบรอบรอบนี้ไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่องแบบว่าที่บอกว่าตีเพื่อนพี่เหลืออะไรอ่ะค่อยค่อยค่อยๆจับทีละตัวดิแบบ อย่าอย่าลงกันเหลืออะไรกันมั่วไม่ไม่รู้ละ คุยเดี๋ยวเดี๋ยวมา
จิ้มคนในแกงให้เล่นมีดเยอะหน่อย ต้องจิ้มนะ
ขอบคุณครับ
ต้องต้องวิ่งไกลๆเหมือน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เล่นมีดดิใครเล่นไม้ไม่เก่งเล่นมีดดิ
ไฟกลางว่าไฟกลางไฟกลางพี่นั่นน่ะ
ไฟมันมีปัญหา
มันอยู่ไฟกลางนะพี่
มันไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับกักศพอะไรเลย
ก็คือกักกักไกลกักใกล้มันไม่ได้ถ้ากลางไฟเราเราเรา
ใช่ใช่กลางไฟเราแพ้
กลางไฟมึงยังไม่ผ่านอ่ะตอนเนี้ย
เติมพวกเองไม่ได้อ่ะ
มันมีปัญหากลางไฟอ่ะคือตอนเนี้ยมึงฟังกูนะเว้ยมึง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 มารวมกับกับกูดิมานี่ดิ <coughs> มาหน้ารถมาโอเค โอเคมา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 ให้พร้อม โอเคภูมิมันไม่เป็นไร อ่ะฟังนะเว้ยอ่ะตอนนี้ ทุกคน reset ที่โดนด่าโดนอะไรช่างมันไม่เป็นไร reset reset มึงฟังกูนะเว้ย reset ทั้งหมดเรื่องอารมณ์ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวถ้ามึงแค้นที่จะต้องด่ามันหรืออะไรไม่เป็นไรให้มันเป็นเรื่องหลังจากนี้แต่ตอนนี้กูอยากให้โฟกัส fight โฟกัส fight แบบที่เราเคยเล่นปกติเราซ้อมหรืออะไรกับทุกแก๊งที่ที่ว่าชนะหรืออะไรเล่นเล่นได้ตลอดแต่ตอนนี้ เหมือน มันยังปลดไม่ปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะตอนเล่นกับกาเซียสหรือว่าตอนนี้ที่เล่น story มา fight ไม่ไม่ชนะเลย ไม่ได้พูดให้กดดันแต่ว่าฟังนะ reset
พี่ตั้มครับ
อารมณ์ทั้งหมดแล้วเอาใหม่
พี่ชอบ เจกไข่หรอ
แล้วค่อย
ครับ รอบที่แล้วก็เจก
ค่อยๆเล่น
รอบนี้
ค่อยๆเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พี่ก็จะเจกไข่อีกแล้วหรอครับ
ๆ โอเคนะ โอเคไหมทุกคนโอเคไหมครับตอบพี่หน่อย โอเคนะอ่ะแล้วก็เรื่องแล้วก็เรื่องเรื่องอาวุธเรื่องอาวุธอ่าเรื่องตอนที่จะลงไม้หรืออะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้ส่องไฟแล้วน่าจะเห็นภาพตัวเองแล้วว่าเล่นเล่นอะไรแล้วเล่นเล่นตรงไหนพลาด ถ้ารู้ว่าตรงไหนที่มันพลาดหรืออะไร ฟังนะ การรีบเข้ามันไม่ได้ดีเสมอไปในกะใน gameplay แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้มั่นใจในไม้แรกหรือวงนัวมากๆ รอ รอจังหวะที่เล่นได้ อย่าเข้าไปมั่ว เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนเล่นลำบาก ถ้ามึงตายหรือฆ่าไม่ได้หรือวิ่งเข้าไป แล้วไม่ได้ทำอะไรหรืออะไรเงี้ย ถ้ารู้ว่าจังหวะไม่ดีไม่ต้องเล่น เอาใหม่ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเลือกจังหวะที่มันเล่นได้เล่นดีๆ จะเล่นมีดหรือเล่นไม้หรือจะเล่นอาวุธอะไรก็เอาที่ตัวเองมั่นใจ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ reset ทุกอย่างแล้วเอาใหม่ ตอนนี้มันมันยังชนะได้ แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยไปไหลไปเรื่อยๆปวดหัวแล้ว เพราะฉะนั้น รอบนี้เอาใหม่อีกทีรอบในรอบนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงมึงพวกมึงทุกคน
คุยกันเยอะ
พวกมึงทุกคนเก่งอยู่แล้ว แต่ละคนที่เอาเข้ามาหรือว่า แต่ละคนที่อยู่ด้วยกันมาหรืออะไรเงี้ยคำพูดอะไรที่มันพูดสบประมาทมึงหรือว่าอะอะไรหลายๆอย่างที่มันบัฟที่มันบอกว่าหมดยุคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตัดไปให้หมดแล้วแล้วแล้วแก้ใหม่แล้วแก้ใหม่โอเคปะครับเอาตัวเองกลับมาให้ได้เอาตัวเองกลับมาให้ได้ เล่นให้เหมือนเดิมเล่นเล่นให้เหมือนเดิมเล่นให้เป็นตัวเองหน่อยโฟกัสโฟกัสดีๆเล่นหาจังหวะดีๆเล่นทุกๆอย่างให้มันให้มันเป็นตัวมึงเองที่มันทำได้เหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดจะให้พูดโทษชื่ออะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคนก็ก็เก่งอยู่แล้ว
เป็น แก๊งเดียวที่ชนะโก
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ฟ้าเราได้เท่านี้โหดแล้ว เป็นกำลังใจ
โอเคไหวนะเว้ย
พี่ตั้มดาราและเรายังไม่ไหวกับสามไข่ให้ทีสองแล้วสามศูนย์ห้าศูนย์
อย่าชุบ
พยายามวิ่งวิ่งวิ่งกลับมาบ้านหน่อยเว้ยมึงอยากขี้เกียจดี
เอส
มึงวิ่งกลับไปไกลๆตรงบ้านอ่ะมึงอย่าชุบ
ใช่มึงวิ่งไปถึงเพื่อนก่อนแล้วค่อยชุบก็ได้ มึงวิ่งแบบเลยเพื่อนไปอีกอ่ะ
คือคืออย่างเนี้ยอันนี้นี่นี่จะพูดอะไรให้ฟัง คือตอนเนี้ยบางคนอ่ะ อาจจะไม่มีสมาธิตอนที่ได้ยินเสียงมันเยอะ ฟังดูไว้ตอนเล่นอ่ะ เสียงเสียงพี่ก็เปิดปกติแต่ว่าเหมือนเหมือนเล่นเหมือนดูเพื่อนดูอะไร ให้มันมีสมาธิอ่ะอย่าอย่าไปทำอะไรจนลนจนแบบ ไม่อย่าทำอะไรจนแบบตัวเองไม่มีไรประโยชน์แบบว่ารีบชุบรีบทำอะไรลนไปหมดไม่ไม่เอาอย่างนั้น มีสมาธิหน่อยกูเข้าใจว่าเออห่างมาเยอะหรืออะไรมาเยอะแต่ว่าแต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องมันเป็นเรื่องที่เราเคยผ่านมาแล้ว ทุกคนมี story จะให้ไปหาเรื่องอ้างเรื่องประสบการณ์ไม่เคย fight ตรงหรืออะไรมันมันไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะคนตรงเนี้ยมึง มึงเล่นแบบไฟ อะไรเต็มไปหมดแล้วอะแต่ละคนมีประสบการณ์เว้ยจริง ๆ เพราะฉะนั้นอะเราไม่มีเราเราจะไปอ้างเรื่องอะไรตรงนั้นอะมัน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 ไม่ค่อยควรเอาจริงๆแล้วอะจะไปหาปืนหาอะไรตอนนี้มันไม่มีปืนไม่มีอะไร ไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นเลย เอาแค่ตรงนี้ อะไรที่มันรู้ตัวแล้วทำแล้วมันไม่มีประโยชน์หรืออะไร หรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองอะตอนได้ยินเสียงด่า หรือตอนได้ยินเสียงเขาบัฟตอนได้ยินเสียงอะไร ตัดไปให้หมดค่อยๆเล่น เล่นให้มีสมาธิเล่นให้เป็นตัวเองแต่ละคนรู้อยู่แล้วอะคือถามจริงๆนะกูต้องมานั่งด่าพวกมึงเหรอว่าเฮ้ยมึงอย่าชุบอย่างงี้มันโง่พวกมึงที่ที่รับเข้ามาเนี่ยกูไม่ได้รับคนโง่เข้ามานะถูกปะเพราะฉะนั้นอะอะไรเรื่องอะไรที่มัน basic อะตอนเนี้ย reset ตัวเองแล้วก็คิดให้ได้ว่าอะไรมันมันควรเป็นยังไงเว้ยพลาดก็คือพลาดไอ้ตรงไหนพลาดแล้วก็พลาดไป แต่แต่ win หน้าเอาใหม่ โอเคโอเค ตามนี้ไปรอบหน้าเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดีเว้ย
คอกันเยอะๆนะ
ไหวมันยังไม่แพ้มันยังไม่แพ้
ตามนี้ตามนี้ตามนี้
คอกันดีๆคอกันดีๆคอกันดีๆช่วยกัน
แค่นั้นแหละ อย่าอย่าไปกดดันตัวเองเยอะตอนเนี้ย
ไปที่เดิมใช่
ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ
นี่แหละตรงนี้แหละ
เมื่อกี้หลัง
reset นะเฮีย
หลังบ้านอ่ะที่มันทะลุมาได้เพราะว่าไฟกลางเราโดนแล้วไง
พี่ตั้มครับ ไก่ผมออกไข่ไม่ทันแล้วครับ
ใช่ห เ
ไม่ใช่ผมนะ
แต่เขาบอกกันด้วยใครยังไม่เขาบอกสองสามคนเขาบอกกันด้วย เขาบอกกันด้วยครับ